สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายๆแบบนี้แล้วกันครับ วันนี้อยู่กันที่รัฐบาลไทยประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับอาจารย์โชคโดยเพจอาจารย์โชคครับ เมื่อสักครู่ <laughs> น่าจะมีปัญหาทางด้านเทคนิคเล็กน้อยครับ หลุดหายออกไปครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา เริ่มกันใหม่เลยแล้วกันนะครับ ระหว่างรอคนครับ ทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้อาจารย์โชคกันด้วยครับ วันนี้ ให้ในส่วนของแนวทางรัฐบาลไทย ส่วนใครที่เป็นแฟนคลับในส่วนของฮานอย ในส่วนของลาว เดี๋ยวรับในกลุ่มนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของแนวทางฮานอยและลาว เดี๋ยวไปรับในกลุ่ม วันนี้นำในส่วนของรัฐบาลไทยมาฝากกันก่อนนะครับ เพราะวันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ อีกสองวันในส่วนของรัฐบาลไทยก็จะออกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ขออนุญาตให้ในส่วนของแนวทางรัฐบาลไทยละกันนะครับ ส่วนใครที่รอในเรื่องของฮานอยและ ลาวนะครับ เดี๋ยวไปรับได้ในกลุ่มนะครับ วิธีการเข้ากลุ่มคลิกที่ลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะครับ คุณพันนีบอกสวัสดีค่ะอาจารย์แชร์แล้ว ขอบพระคุณมากครับ คุณพันนีเมื่อสักครู่อาจารย์ ไลฟ์สดอยู่แล้วก็เหมือนโดนกดแจ้งสแปมมาครับ เลยหลุดหายออกไปนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วยกันแชร์ให้อาจารย์คนละแชร์แล้วกันนะครับ อ๋อคุณพันนีไม่ได้เล่นฮานอยใช่ไหมครับรอรัฐบาลไทยโอเคได้เลยครับคุณพันนีช่วยกันแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณสำหรับการแชร์ใครที่เข้ามารับมาชมมาดูมาฟังแล้วอย่าลืมแชร์ให้อาจารย์โชคกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับวันนี้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเพราะว่าเหมือนระบบในเนี่ยมันมันค้างหรืออะไรสักอย่างนะครับอาจารย์ก็แก้ไม่ค่อยเป็นหรอกครับไม่ค่อยเชี่ยวชาญทางด้านโซเชียลสักเท่าไหร่เนาะเอาละ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรัฐบาลไทยกันก่อนครับใครที่ดูอยู่ชมอยู่ช่วยกันแชร์ให้อาจารย์กันก่อนนะครับช่วยกันแชร์ให้อาจารย์กันก่อนส่วนใครที่รอในส่วนของฮานอยและลาวเดี๋ยวไปรับในกลุ่มวิธีการเข้ากลุ่มอาจารย์ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับส่วนใครที่มีสองตัวในใจไหนลองพิมพ์มาบอกนะครับลองพิมพ์มาบอกสมาชิกเพื่อนๆในไลฟ์สดครั้งนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนประกบคู่ตรงกับตัวเลขที่อาจารย์วางไว้ให้หรือไม่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับในส่วนของแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวเรารวยไปกับอาจารย์โชคโดยเพจอาจารย์โชคละกันนะครับกับแนวทางรัฐบาลไทยประจำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หมายเลขแรกวันนี้มองไปที่หมายเลข สามเลยครับ หมายเลขแรกเป็นหมายเลขสามหมายเลขสามเป็นหมายเลขแรกใครเข้ามาดูเข้ามาชมแล้วอย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดติดตามกดติดดาวเพจอาจารย์โชคด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมแชร์ไลฟ์สดครั้งนี้ออกไปให้กันก่อนนะครับในส่วนของรัฐบาลไทยเมื่อสักครู่อาจารย์ ถูกสแปมเข้ามานะครับ หลุดไปเลยก็ต้องเริ่มไลฟ์สดใหม่เพราะฉะนั้นช่วยกันแชร์ให้อาจารย์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์กันได้นะครับช่วยกันแชร์ให้อาจารย์และพิมพ์คอมเมนต์กันได้นะครับช่วยกันแชร์ให้อาจารย์และพิมพ์คอมเมนต์กันได้ นะครับคุณพันนีบอกว่าชอบ สามแปดห้าเก้าใช่ไหมครับอือหือไม่อยากจะบอกว่า เลขที่คุณพันนีชอบอยู่ในตารางของอาจารย์ด้วยนะครับเอาละใครชื่นชอบเลขไหนมีเลขอยู่ในใจครับสามารถพิมพ์บอกกล่าวให้กับสมาชิกในไลฟ์สดครั้งนี้ได้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบเลขไหนก็พิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าตรงกับเลขของอาจารย์ไหมนะครับเอาละมาดูหมายเลขตัวต่อไปในตารางเก้าช่องกันต่อครับหมายเลขตัวต่อไปครับประหยัดไฟครับประหยัดไฟหมายเลขห้า ออกมาแล้วสองตัวสองหมายเลขครับมีสามมีห้ามีห้ามีสามนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในส่วนของแนวทางอาจารย์นะครับแล้วอยากจะเข้ากลุ่มสามารถคลิกที่ลิงก์ที่หน้าจอได้เลยนะครับอาจารย์พาเข้ากลุ่มฟรีเป็นแนวทางสำหรับสายงบน้อยอาจารย์ให้ตัวเลขแบบแคบๆไม่ได้ให้กว้างแล้วไปตัดตัวเลขเล่นกันเอาเองอย่างนี้ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนอกสนใจอยากจะเข้ากลุ่มในแนวทางของอาจารย์โชคมีทุกแนวทางไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยธกสออมสินลาวฮานอยนะครับหุ้นต่างๆสามรัฐรวมไปถึงดาวโจนส์นะครับใครที่ชื่นชอบผลงานของอาจารย์โชคอยากจะเข้ากลุ่มสามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับ เอาละครับมาดูกันต่อนะครับไปกันต่อนะครับเนาะใครมาไม่ทันเดี๋ยวไปดูย้อนหลังนะครับใครที่ดูอยู่ชมอยู่ช่วยกันกดแชร์ให้อาจารย์กันด้วยนะครับใครมาไม่ทันเดี๋ยวไปดูย้อนหลังนะครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าทุกท่านทุกคนที่รับชมผ่านทั้ง สองช่องทางครับทั้งทางแฟนเพจ Facebook อาจารย์โชคทั้งสองเพจนะครับรวมไปถึงช่องทาง YouTube ใครที่รับชมกันอยู่ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับใครที่ดูผ่านช่องทาง YouTube ครับก็สามารถคลิกตรงแสดงความคิดเห็นแล้วจะเห็นลิงก์อาจารย์อยู่นะครับแล้วก็กดที่ลิงก์นั้นเพื่อขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับวิธีการเข้ากลุ่มก็คือทักอาจารย์มาบอกว่าขอเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะพาเข้ากลุ่มไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่เสียรายเดือนไม่เสียรายปีครับจัดทำขึ้นเพื่อช่วยเหลือทุกท่านทุกคนเป็นกลุ่มสายงบน้อยใครต้นทุนน้อยใครงบน้อยไม่ควรพลาดเพราะอาจารย์นะครับให้ตัวเลขแบบแคบๆไม่ได้ให้ตัวเลขกว้างๆแล้วไปตัดเล่นเอาเองกันเอาเองแบบนี้ไม่เอานะครับ ลงทุนน้อยและผลประกอบการเยอะนี่คือกำไรครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เล็งเห็นตัวนี้เป็นหลักสำคัญจึงทำในกลุ่มของสายงบน้อยขึ้นมานะครับทำกลุ่มสายงบน้อยขึ้นมาตัวเลขจะแคบมี สามตัวตรงสามตัวโต๊ดเม็ดเดี่ยวตัวอัดตัวเน้นให้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นใครสนอกสนใจคลิกที่ลิงก์แล้วขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับเอาล่ะมาดูหมายเลขตัวต่อไปครับหมายเลขตัวต่อไปคือหมายเลขแปดครับเลขกลมๆมีบนกับล่าง ให้ระวังจะกลายเป็นเลขศูนย์ด้วยนะครับเลขกลมๆมีบนกับล่างรวมล่างจะกลายเป็นศูนย์สำหรับเลขแปดและเลขศูนย์ให้ระวัง ส่วนใครมีเลขอยู่ในใจชื่นชอบเลขไหนพิมพ์มาบอกอาจารย์ได้นะครับอย่างเช่นคุณพันนีบอกว่าชอบสามชอบแปดชอบห้าชอบเก้านะครับในตารางมีเลขสามและเลขแปดแล้วเห็นไหมครับในตารางมีเลขสามและเลขแปดแล้วสำหรับงวดนี้อาจจะเป็นเลขที่คุณพันนีกล่าวไว้ก็ได้หรือใครมีเลขในใจใครมีเลขเด็ดเลขโดนในใจก็สามารถพิมพ์มาบอกมาทักมาทายกับอาจารย์ได้นะครับเนาะเอาละมาดูหมายเลขตัวต่อไปครับไปกันต่อไปกันแบบรวดเร็วนะครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะต้องไปสรุปตัวเลขวันนี้โอ้โหหลายตัวเลยไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยด้วยลาวด้วยฮานอยด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบผลงานฮานอยและลาวของอาจารย์โชคเดี๋ยววันนี้รับสามตัวตรงในกลุ่มเลยนะครับวันนี้รับสามตัวตรงในกลุ่มเลยใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็สามารถคลิกที่ลิงก์ที่เห็นได้อยู่หน้าจอได้เลยนะครับใครที่เข้ามาดูเข้ามาชมอย่าลืมกดแชร์ให้อาจารย์กันก่อนนะครับอย่าลืมกดแชร์ให้อาจารย์กันก่อนนะครับเนาะวันนี้คนดูน้อยจังเลยนะครับกดแชร์ให้อาจารย์กันก่อนช่วยกันคนละไม้คนละมือครับแชร์กันออกไปนะครับ เอาเรามาดูหมายเลขตัวต่อไปครับหมายเลขตัวต่อไปคือหมายเลขหกครับหมายเลขหกครับหมายเลขหกครับแล้วก็หมายเลขหกให้ระวังด้วยนะครับหมายเลขหกให้ระวังเป็นหมายเลขเก้าหมายเลขหกและหมายเลขเก้าให้ระวังนะครับหมุนกลับสลับเปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนทันทีนะครับสำหรับใครที่ติดตามอาจารย์มานานเป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี อาจารย์มานานแล้วนะครับหลังจากตารางเก้าช่องออกเสร็จสับวางเด่นวางฟันให้แล้วเนี่ยสามารถประกบคู่เองก็ประกบคู่ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังประกบคู่ไม่เป็นเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตประกบคู่ให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับถ้าถูกอกถูกใจในการประกบคู่ของอาจารย์ก็สามารถ เดินตามได้เลยถ้าใครยังไม่ถูกอกถูกใจนำตัวเลขในตารางเก้าช่องไปประกบกับตัวเลขในตารางเก้าช่องก็ได้หรือจะนำตัวเลขในตารางเก้าช่องไปประกบกับตัวเลขนอกตารางก็ดีนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าตัวเลขในตารางเก้าช่องอย่าทิ้งโดยเด็ดขาดนะครับขอบพระคุณสำหรับหัวใจดวงน้อยๆและการกดไลค์ให้อาจารย์นะครับโอ้โห น่ารักกันเหลือเกินนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับใครที่มีเลขอยู่ในจิตอยู่ในใจอยากจะบอกอยากจะกล่าวให้กับสมาชิกเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์ขึ้นมาได้เลยว่าเลขในใจของเราเป็นเลขอะไรนะครับเนาะถ้าเกิด พิมพ์มาแล้วเนี่ยเพื่อนๆเผื่อจะเดินตามตัวเลขที่เราชื่นชอบก็ได้และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการประกบคู่ของอาจารย์ตรงกับตัวเลขในใจของท่านหรือไม่นะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางครับอาจารย์ใช้สามสิ่งสามหลักการในการทำตัวเลขหลักแรกคือหลักของประสบการณ์ครับหลักแรกคือหลักของประสบการณ์อาจารย์มีประสบการณ์ทางด้านตัวเลขมาหลายปีนะครับหลักที่สองคือหลักของสถิติหลักที่สองคือหลักของสถิติครับหลักสถิติอาจารย์จดบันทึกสถิติว่างวดนี้ออกอะไรตรงกับวันไหนจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับเนาะรวมไปถึงข้างขึ้นข้างแรมตามปฏิทินไทยนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์จะทำการจดบันทึกสถิติไว้ตลอดและหลักสุดท้ายนั่นคือหลักของความน่าจะเป็นครับนำมาช่วยในเรื่องของการประกบคู่นำมาช่วยในเรื่องของการประกบคู่คุณสวรักษ์มาแล้วนะครับแหมแชร์ให้แล้วด้วยขอบพระคุณมากนะครับคุณสวรักษ์เป็นอีกหนึ่ง เอฟ ซี ของอาจารย์โชคนะครับสำหรับคุณสวรักษ์ติดตามกันมานานวันนี้ ลาวและฮานอยรับในกลุ่มนะครับคุณสวรักษ์วันนี้ลาวและฮานอยเดี๋ยวรับในกลุ่มนะครับให้สามตัวตรงสามตัวโต๊ดเม็ดเดียวตัวอัดตัวเน้นให้กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับรัฐบาลไทยลาวฮานอยนะครับสำหรับรัฐบาลไทยลาวฮานอยสามตัวตรงสามตัวโต๊ดเดี๋ยวไปรับในกลุ่มนะครับวันนี้นำในส่วนของแนวทางตารางเก้าช่องกับรัฐบาลไทยมาฝากกันก่อนนะครับส่วนลาวและฮานอยเดี๋ยวไปรับได้ในกลุ่มเอาละมาดูหมายเลขตัวสุดท้ายในตารางเก้าช่องกันครับมาดูหมายเลขตัวสุดท้ายในตารางเก้าช่องกันก่อนหมายเลขตัวสุดท้ายได้แก่หมายเลขเก้าครับ หมายเลขตัวสุดท้ายได้แก่หมายเลขเก้าครับออกมาเสร็จสับเรียบร้อยครับมีห้ามีสามมีแปดมีหกมีเก้า มีห้ามีสามมีแปดมีหกมีเก้าสำหรับตัวเลขในตารางเก้าช่องเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตวางตัวเด่นเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ไปไวนิดนึงครับใครมาไม่ทันดูไม่ทันเดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันได้นะครับส่วนใครที่เพิ่งมาดูวันนี้วันแรกลองไปดูผลงานย้อนหลังของอาจารย์กันก่อนไปดูรีวิวกันก่อนไปดูผลงานที่ผ่านมากันก่อนครับว่าเป็นยังไงนะครับดูวันนี้วันแรกไม่เชื่อใจกันไม่เป็นไรครับเอารัฐบาลไทยตัวนี้เป็นหลักก็ได้หลังวันที่สิบหกสนอกสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถคลิกที่ลิงก์ที่อาจารย์ปักหมุดไว้ให้ที่หน้าจอไลฟ์สดได้เลยนะครับน้อยยินดีต้อนรับทุกๆท่านทุกๆคนครับเป็นกลุ่มที่จัดขึ้นทำฟรีๆครับไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่เสียค่าแรกเข้าไม่เสียรายเดือนไม่เสียรายปี เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบสำหรับสายงบน้อยต้นทุนน้อยอยากจะได้ตัวเลขแบบจัดหนักจัดเต็มเน้นๆเนี่ยอาจารย์ก็จัดให้นะครับเพราะฉะนั้นวางไว้ให้ในกลุ่มเรียบร้อยใครสนอกสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็สามารถคลิกที่ลิงก์แล้วทักหาอาจารย์ได้เลยนะครับ สำหรับในกลุ่มครับมีทุกๆแนวทางครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยธกสออมสินลาวฮานอยหุ้นต่างๆสามรัฐรวมไปถึงดาวโจนส์นะครับเป็นการให้แนวทางแบบแคบๆแบบทุนน้อยแบบงบน้อยใครที่ชื่นชอบเดินตามอาจารย์ได้เลยนะครับเพราะให้คำมั่นสัญญาอยู่แล้วตั้งแต่ต้นปีมาแล้วแหละว่าใครที่ติดตามอาจารย์ใครเป็น เอฟ ซี ใครเป็นแฟนคลับอาจารย์เนี่ยปีนี้จะต้องหมดหนี้หมดสินอย่างแน่นอนนะครับอาจารย์ตั้งใจทำตัวเลขมาฝากทุกท่านส่งมอบความสุขผ่านตัวเลขไปยังหน้าจอเพราะฉะนั้นใครเข้ามาดูเข้ามาชมก็สามารถ ช่วยอาจารย์แชร์กันได้นะครับคุณพันนีบอกเก้า แปด ห้าสวยมากๆจัดไปแล้วด้วยค่ะอาจารย์โอ้โหขอให้ถูกรางวัลกันด้วยแล้วกันนะครับคุณพันนีนะครับเป็นอีกหนึ่งแฟนคลับจากแดนไกลนะครับทำงานอยู่ต่างประเทศแต่ว่าติดตามอาจารย์มาโดยตลอดนะครับเนาะงวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้เข้านะครับกับรัฐบาลไทยนะครับถ้าคุณพันนีได้ตามอาจารย์ก็น่าจะถูกรางวัลไปด้วยนะครับเอาละมาดูในส่วนของตัวเด่นครับ มาดูในส่วนของตัวเด่นครับคุณสวรักษ์บอกว่ายังไม่ได้เข้ากลุ่มอ๋อ คุณสวรักษ์ทักมาได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์พาเข้ากลุ่มให้เนาะ เอาล่ะมาดูตัวเด่นครับตัวเด่นวันนี้มองไปที่นี่เลยครับใกล้ๆกันเลยครับหมายเลขแปด ตัวเด่นมองไปที่หมายเลขแปดครับหมายเลขแปดครับตัวเด่นหมายเลขแปด ต่อไปเป็นตัวฟันครับตัวฟัน เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนปากกาครับเนื่องจากหมึกเหมือนใกล้จะหมด ตัวฟันครับมาดูตัวฟันกันก่อนครับตัวแรกครับตัวฟันตัวแรกครับหมายเลขสามครับ โอเคหมึกสวยงามครับ เปลี่ยนปากกาเรียบร้อยนะครับกลัวท่านผู้ชมคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเหล่าบรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับเห็นตัวเลขไม่ชัดครับปากกาเริ่มอ่อนๆก็เปลี่ยนปากกาให้เลยนะครับเนาะเลขจะได้ไม่คลาดเคลื่อนครับใครมีเลขอยู่ในจิตอยู่ในใจครับสองตัวนะครับเลขไหนอยู่ในจิตอยู่ในใจไหนลองพิมพ์มาให้อาจารย์ดูซิว่า เลขอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวมาดูว่าตอนประกบคู่จะตรงกับอาจารย์บ้างไหมนะครับเนาะเผื่ออยากแบ่งปันตัวเลขในใจตัวเลขเด็ดตัวเลขโดนตัวเลขดังของแต่ละท่าน ให้กับเพื่อนๆก็สามารถ พิมพ์มาได้นะครับคุณพันนีบอกอาจารย์ใจดีมากขอบพระคุณมากนะครับเนาะอย่าลืมครับดูกันไปเพลินๆฟังกันไปเพลินๆนะครับเนาะหลายๆท่านดูไปยิ้มไปหลายๆท่านดูไปหวังไปก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับอาจารย์โชคกันด้วยนะครับเมื่อสักครู่มีการ ไลฟ์สดอยู่แล้วเด้งหลุดหายไปเลยนะครับเนาะเด้งหลุดหายไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างไลฟ์สดก็ช่วยกันแชร์และพิมพ์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบพระคุณหัวใจทุกหัวใจขอบพระคุณการกดไลค์ทุกไลค์ที่ส่งมอบให้กันผ่านมายังหน้าจอครับโอ้โหวันนี้อาจารย์ happy มากๆมีความสุขมากๆนี่ครับเป็นหนึ่งกำลังใจดีๆที่ทำให้อาจารย์ตั้งจิตตั้งใจทำตัวเลขส่งมอบความสุขให้กับทุกท่านทุกคนนะครับเดี๋ยวดูวันนี้รอบค่ำนะครับอาจจะขอพรให้จากเทพทันใจเดี๋ยวจะจุดในส่วนของธูปตัวเลขให้อีกรอบหนึ่งดูแล้วกันนะครับใครที่ชอบแนวทางในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวจะดูในการจุดธูปขอ เทพทันใจให้นะครับก็คอยกดติดตามกดติดดาวไว้เวลาอาจารย์ไลฟ์สดจะได้เข้ามาดูพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะถ่ายทอดสดไลฟ์สดในส่วนของตัวเลขจากพ่อเอ่อเอ่อเทพทันใจแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ น่าจะมีเวลานะครับเดี๋ยววันนี้จะทำให้แล้วกันนะครับ คุณพิพัฒน์ครับสวัสดีครับทักทายคุณพิพัฒน์ช่วยกันแชร์ให้อาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับใครมีเลขเด็ดเลขโดนในใจพิมพ์มาได้เลยนะครับใครมีเลขในจิตในใจนะครับพิมพ์มาได้เลยนะครับนะสาธุสองตัวขอให้มาสามแปดนะครับ คุณเสาวลักษณ์บอกเพราะพี่ไม่ใช้แอปไลท์ แอปไลท์เป็นเป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมครับเอ่อ พอดีอาจารย์ต้องขอประทานอภัยครับไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของของสื่อโซเชียลสักเท่าไหร่นะครับเนาะก็อันนี้ก็มีทีมงานแบบช่วยเหลือตลอดนะครับมาแนะนำว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ก็ อยากแบ่งปันตัวเลขดีๆให้กับทุกท่านทุกคนครับก็เลยจัดทำขึ้นมานะครับเอาล่ะมาดูตัวฟันอีกตัวหนึ่งครับตัวฟันอีกตัวหนึ่งครับที่อาจารย์ชอบครับหมายเลขห้าครับ หมายเลขห้าครับหมายเลขห้าครับ เอาละครับออกมาเสร็จสับสมบูรณ์แบบครับสำหรับตัวเด่นตัวฟันและตัวเลขในตารางเก้าช่องใครประกบคู่เป็นก็ประกบคู่ได้เลย อ๋อคุณพนีบอกแอป ไลน์นะครับก็สามารถพิมพ์มาใน Messenger ข้อความนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ลงไลฟ์อาจารย์ไปตอบให้นะครับ อ่ะเอาละครับมาดูการประกบคู่กันก่อนครับมาดูการประกบคู่กันก่อนนะครับใครมีตัวเลขสองตัวในใจอยากจะแบ่งปันพิมพ์ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้เลยนะครับเผื่อเพื่อนๆจะเดินตามนะครับอย่างคุณพันนีบอกสามแปดนะครับก็ แบ่งปันตัวเลขให้กับเพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยใคร ถูกอกถูกใจเลขสามเลขแปดจากคุณพันนีก็เดินตามคุณพันนีได้เลยนะครับ เอาละครับมาดูในส่วนของการประกบคู่ครับวันนี้หมายเลขแรกขออนุญาตนำเลขนอกตารางครับ เลขนอกตารางครับประกบกับตัวเลขในตารางครับประกบกับตัวเลขในตารางครับหมายเลขแรกหมายเลขศูนย์ ประกบกับหมายเลขเก้าเลยครับ หมายเลขศูนย์ประกบกับหมายเลขเก้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับซื้อตัวเลขอย่าลืมกลับและที่สำคัญครับ เลขศูนย์นะครับเลขกลมๆให้ระวัง ให้ระวังนะครับให้ระวังแปดเก้าเก้าแปดด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ซื้อศูนย์เก้าเก้าศูนย์หยอด แปดเก้าเก้าแปดไว้สักเล็กน้อย คุณสวรักษ์บอกว่าอ๋อสามแปดแปดสามเป็นเลขป้ายรถที่ใช้อยู่เลยใช่ไหมครับอืมนะครับอ่ะงวดนี้อาจจะเป็นไปได้ครับใครชื่นชอบสามแปดแปดสามจาก คุณสวรักษ์และคุณพันนีก็เดินตามได้เช่นเดียวกันนะครับเอาล่ะมาดูหมายเลขตัวต่อไปครับนำเลขฟันครับมาประกบกับตัวเลขนอกตารางครับ นำเลขฟันมาประกบกับตัวเลขนอกตารางนะครับหมายเลขตัวต่อไปคือหมายเลขหนึ่ง ประกบกับตัวฟันครับหมายเลขห้าครับ หมายเลขหนึ่งประกบกับหมายเลขห้าหมายเลขห้าประกบกับหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งซื้อตัวเลขอย่าลืมกลับ ซื้อตัวเลขอย่าลืมกลับนะครับหลายๆท่านอาจารย์ให้เลขหนึ่งห้าก็เดินตามหนึ่งห้าไม่ยอมเดินห้าหนึ่งครับ ผลรางวัลปรากฏออกโอ้โหห้าหนึ่งออกมาเสียดายครับซื้อแต่หนึ่งห้าครับเพราะฉะนั้นซื้อตัวเลขอย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ เอาเรามาดูตัวต่อไปครับเป็นการประกบคู่เอาตัวฟันประกบกับตัวเลขนอกตารางครับตัวฟันประกบกับตัวเลขนอกตารางครับหมายเลขตัวต่อไปคือหมายเลขสาม ประกบกับหมายเลขสี่ครับสามสี่สี่สามครับสามสี่สี่สามนะครับคุณพนีบอกอาจารย์คิดว่าศูนย์จะมาอีกใช่ไหมครับอาจารย์นะครับก็ อาจจะมีโอกาสครับไม่แน่ไม่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะสำหรับใครที่อยากจะได้แนวทางในกลุ่มก็สามารถคลิกที่ลิงก์แล้วทักหาอาจารย์ได้เลยนะครับเพราะในกลุ่มอาจารย์จะให้สามตัวตรงสามตัวโต๊ดนะครับเม็ดเดี่ยวตัวอัดตัวเน้นให้นะครับเม็ดเดี่ยวตัวอัดตัวเน้นให้นะครับส่วนที่เห็นอยู่นี่เป็นเพียงแนวทางในส่วนของตารางเก้าช่องนะครับเป็นเพียงแนวทางในส่วนของตารางเก้าช่องถ้าการประกบคู่ของอาจารย์ถูกอกถูกใจเดินตามอาจารย์ได้เลยนะครับส่วนถ้ายังไม่ถูกอกถูกใจนำตัวเลขในตารางเก้าช่องไปประกบกับตัวเลขในตารางเก้าช่องก็ได้หรือจะนำตัวเลขในตารางเก้าช่องไปประกบกับตัวเลขนอกตารางก็ดีนะครับสำหรับคืนนี้ถ้ามีเวลาแต่คิดว่าน่าจะมีเวลาให้นะครับเดี๋ยวจะทำให้เดี๋ยวจะขอเทพทันใจให้นะครับกับ ธูปตัวเลขนะครับเดี๋ยววันนี้จะทำการไลฟ์สดละกันนะครับเดี๋ยวดูช่วงค่ำๆหน่อย รอสมาชิกหลายๆท่าน กลับสู่บ้านแล้วมาลุ้นดูตัวเลขจาก เทพทันใจกันว่าจะให้เลขอะไรครับเนาะเพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากพลาดโอกาสครับกดติดตามกดติดดาวไว้นะครับเดี๋ยววันนี้จะขอเทพทันใจให้กับทูบตัวเลขนะครับเอาละมาดูการประกบคู่ตัวต่อไปครับนำเลขเด่นประกบกับตัวเลขนอกตารางนำตัวเลขนอกตารางประกบกับเลขเด่นครับหมายเลขตัวต่อไปคือหมายเลขสี่ ประกบกับหมายเลขแปดเลยครับสี่แปดแปดสี่นะครับสี่แปดแปดสี่ ขอบพระคุณหัวใจทุกดวงที่กดส่งเข้ามาให้แก่กันครับโอ้โหเป็นกำลังจิตกำลังใจที่ดีมากเลยครับวันนี้อาจารย์มีความสุขที่สุดนะครับขอบพระคุณสำหรับหัวใจขอบพระคุณสำหรับไลค์ที่ส่งมาให้กันนะครับและที่สำคัญหลายๆท่านช่วยอาจารย์แชร์ไปแล้วขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับใครที่ชมอยู่ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับในกลุ่มก็ได้นะครับหน้า Facebook ท่านเองก็ได้นะครับใครที่รับชมอยู่อย่าลืมช่วยกันแชร์ช่วยกันแชร์ให้อาจารย์กันหน่อยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเอาละมาดูหมายเลขตัวต่อไปครับเลขนี้เป็นเลขที่อาจารย์ชื่นชอบเหมือนกันครับหมายเลขฟันประกบกับตัวเลขนอกตารางครับหมายเลขฟันประกบกับตัวเลขนอกตารางได้แก่หมายเลขห้า ประกบกับหมายเลขเจ็ดเลยครับห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับห้าเจ็ดเจ็ดห้าหมายเลขฟันประกบกับเลขนอกตารางครับดูกันต่อไปกันต่อครับนำเลขนอกตารางประกบกับตัวฟันกันอีกรอบหนึ่งครับหมายเลขเจ็ดประกบกับหมายเลขสามครับ หมายเลขเจ็ดประกบกับหมายเลขสามครับเจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับต่อกันด้วยเอาเลขเด่นครับประกบกับเลขเจ็ดกันต่อครับเลขเด่นประกบกับเลขเจ็ดกันต่อคือแปดเจ็ด เจ็ดแปดครับแปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ เอาละครับดูตัวสุดท้ายนะครับดูตัวสุดท้ายกันต่อหมายเลขตัวสุดท้าย อ่าใช่ครับ ห้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดสามสามเจ็ดอั้นไปเรียบร้อยนะครับสำหรับสาย ใต้ดินก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่ ที่ อยากได้ในส่วนของ ราคาแพงกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แนะนำให้นะครับเนาะ เอาละครับมาดูตัวต่อไปครับหมายเลขตัวสุดท้ายในการประกบคู่ครับนำเลขในตารางประกบกับตัวเลขนอกตารางครับหมายเลขในตารางประกบกับตัวเลขนอกตารางครับหมายเลข เก้าประกบกับหมายเลขหนึ่งครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้สามตัวตรงสามตัวโต๊ดเม็ดเดียวตัวอัดตัวเน้นเดี๋ยวไปรับในกลุ่มได้เลยนะครับกับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับรวมไปถึง แนวทางลาวด้วยวันนี้มีลาวครับรวมไปถึงมีในส่วนของฮานอยด้วยนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะลงในกลุ่มให้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะแคปหน้าจอไว้ดูไว้ชมก็สามารถทำได้เลยนะครับและเดี๋ยวค่ำคืนนี้กลับมาดูในส่วนของธูปตัวเลขกับเทพทันใจถ้าอาจารย์มีเวลาเดี๋ยวจะทำให้นะครับถ้าอาจารย์มีเวลาเดี๋ยวจะทำให้ช่วงหัวค่ำหัวค่ำแล้วกันวันนี้นะครับ อ่ะเอาละครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครดูไม่ทันในรอบนี้ก็คอยดูย้อนหลังเอาได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วก็ไปสรุปตัวเลขให้ในไลน์กลุ่มนะครับอาจารย์ช่วยเน้นให้หน่อยค่ะนะครับเดี๋ยววางให้ในกลุ่มแล้วกันนะครับคุณพันนีครับเดี๋ยววางให้ในกลุ่มใครที่ชื่นชอบผลงานเดี๋ยวเข้าไปดูในกลุ่มกันต่อนะครับเอาละวันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับขอบพระคุณสำหรับการแชร์ขอบพระคุณสำหรับหัวใจขอบพระคุณสำหรับการไลค์นะครับที่เป็นกำลังจิตกำลังใจให้แก่กันวันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหัวค่ำนะครับถ้ามีเวลาแล้วกันนะครับถ้าเกิดไม่มีเวลาเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกๆท่านทุกๆคนที่เป็นกำลังจิตกำลังใจให้แก่อาจารย์ครับ เอาเป็นว่าขอให้ทุกท่านถูกรางวัลแล้วกันครับและนี่คือแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์โชคโดยเพจอาจารย์โชคขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับไม่เจ็บไม่จนคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับอยากถูกรางวัลขอให้ถูกรางวัลนะครับหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือไม่ขาดสายนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยทั้งสมาชิกในประเทศและต่างประเทศทุกท่านทุกคนเลยนะครับเป็นห่วงเป็นใยจริงๆหลายๆท่านอยู่ต่างประเทศทำงานต่างประเทศก็คงคิดถึงประเทศไทยพอสมควรนะครับเอาเป็นว่าใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังใช้ชีวิตแต่ละวันให้มีความสุขอยู่กับครอบครัวให้แฮปปี้แล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่าน ถูกรางวัลร่ำรวยร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนครับวันนี้อาจารย์ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วกันวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ